อะไรยังไงบิ๊กลีกซาอุดิอาระเบียแจ้งชัดเจนปีก่อนหงแดงปัดขายซาร่าเจ้าตัวนั้นยังไม่พร้อมจะมานะ โดยกันนี้สตับยก VVD เจ๋งสุดนะฮะในพรีเมียร์ลีกแล้วในเวลานี้ สูงหกความแม่นเบคแฮมรับเห็นด้วยเห็นตัวเองอยู่ในร่างของเทรนนะ อะไรยังไงทางด้านของทางฝั่งเทียบสถิติลิเวอร์พูลกับช่วงเวลาของการมีและไม่มีอลิสซง เบ็คเกอร์เฝ้าเสาในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงไมเคิลเอเมนาโบรผู้บริหารของลีกซาอุดิอาระเบียเปิดปากเปิดเผยชัดเจนแล้วว่าเมื่อช่วงปีก่อนสโมสรในซาอุดิโปรลีกนั้นต้องการตัว Mohamed Salah มาร่วมทีมแต่ว่าตัวหงแดงเองก็ตอบปฏิเสธขณะที่ตัวนักเตะเองก็ยังคงไม่พร้อมที่จะย้ายมาซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ก็ถูกคาดหมายนะว่าจะมีแผนในการย้ายไปกุดทองในโปรลีกซีซั่นหน้าแบบไม่มีค่าตัวหลังจากที่ยังไม่ต่อสัญญาใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของอันอาร์ติอัสเคยเสนอเงินจำนวนกว่า150ล้านปอนด์หรือราว 6,750 ล้านบาทในการขอซื้อดาวยิงวัย 32 ปีไปจากลิเวอร์พูลเมื่อปีก่อนแต่ว่าทีมดังของพรีเมียร์ลีกตอบปฏิเสธไปแต่ใดก็ตามด้วยเหตุที่ซาร่ากำลังจะหมดอันสัญญากับถิ่นแอนฟิลด์นะฮะจึงทำให้เชื่อได้เลยนะว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยสบโอกาสเหมาะที่จะดึงเข้าไปวาดลวดลายในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยกรณีนี้ไมเคิล อาเมโบรนาให้สัมภาษณ์ทางด้านของพอดแคสต์วันที่ 17 ตุลาคมอย่างชัดเจนแล้วบอกได้เลยนะว่าผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับโมบิ๊กโปรลีกเอ่ยหลังถูกสอบถามถึงโอกาสในการเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมของแดนลิเวอร์พูลเป็นเรื่องจริงที่ทีมในลีกของเราหลายทีมต้องการเขาแต่ก็เหมือนกับวิกเตอร์โอซิเมน สโมสรต้องพร้อมปล่อยเขาด้วยหากไม่เป็นอย่างนั้นคุณก็ปิดดีลในครั้งนี้ไม่ได้หรอกนะ โดยลิเวอร์พูลไม่ต้องการจะขายผมไม่รู้สึกนะว่านักเตะพร้อมจะย้ายเพราะเขารู้สึกนะว่ายังทำงานไม่ลุล่วงทางนี้ซาร่าย้ายจากคณะของโรม่ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์หรือราว 1,642 ล้านบาทในปี 2017 และก็พังประตูไปแล้วมากถึง 217 ลูกจากทั้งหมด 359 นัดในครั้งนี้ อารันสตัมอดีตกองหลังโปรตันและก็เอฟเวอร์ตันนะฮะก็ได้ ยกให้เฟอร์จิล ฟานไดค์คือกองหลังที่เรียกว่าดีสุดของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ได้รับในวัย 33 ปีประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2018 ด้วยการคว้าแชมป์ทุกรายการกับสโมสรไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA คัพ ลีกคัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพโดยสตับพูดถึงฟานไดค์ผ่านทาง bestbettingsites.com บอกว่าเฟอร์จิลคือโรลส์รอยของเซนเตอร์แบ็กเขามีทุกอย่างที่คุณต้องการจากเซนเตอร์ยุคใหม่ทั้งรวดเร็ว แข็งแกร่ง อ่านเกมยอดเยี่ยมเล่นกับบอลได้ดี และเขาก็คือผู้นำ ตอนนี้ผมเห็นผู้นำในเกมไม่มากมายนัก และผมคิดว่าเฟอร์จิลนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีอำนาจมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในแง่ของทักษะความเป็นผู้นำ เขาเล่นด้วยความมั่นใจและก็จริงจังในแบบฉบับนักเตะระดับโลก และเขาก็ได้รับความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมอาชีพตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเป็นกองหลังตัวกลางที่มีคุณสมบัติในครั้งนี้ยอดเยี่ยมเลยนะ อะไรยังไงเดวิดเบคแฮมตำนานกองกลางเท้าช่างทองของทีมชาติอังกฤษยอมรับเลยนะว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ฟูลแบ็กลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งนักเตะที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำเหมือนกับตนสมัยที่ยังค้าแข้งพร้อมระบุมองเห็นตนเองอยู่ในร่างทองของเทรนในครั้งนี้อีกด้วยโดยเบคแฮมโด่งดังเป็นพลุแตกจากการเป็นเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่จุดเด่นของเบคแฮมซึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว 6 สมัยกับปีศาจแดงก็คือการเปิดบอลยาวที่แม่นยำราวกับจับวางและยังมีทีเด็ดเรื่องการยิงฟรีคิกกันอีกด้วยนั่นทำให้เจ้าตัวนั้นได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่วางบอลได้ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นในวงการฟุตบอลเลยทีเดียวโดยเบคแฮมซึ่งตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่สโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ARMSL สหรัฐอเมริกาเปิดใจผ่านรายการพอดแคสต์ที่มีบริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนยูเป็นพิธีกรบอกว่าเหมือนนักเตะในพรีเมียร์ลีกหนึ่งคนที่สามารถจะใช้เท้าขวาขวางบอลไว้ได้อย่างแม่นยำเหมือนกับตนเองถ้ามีนักเตะคนหนึ่งที่ผมมองดูและผมคิดว่าเขามีแนวทางในการเปิดบอลได้ละม้ายคล้ายคลึงกับผมเป็นอย่างมากเขายังคงมีวิธีที่คล้ายกับผมในการเปิดบอลและก็ผ่านบอลจากด้านข้างนั่นก็คงจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์วิสัยทัศน์ของเขามันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเลยนะและเขาเป็นนักเตะที่สุดแสนพิเศษตอนที่ผมมองดูนักเตะคนนี้ผมคิดว่าผมเห็นตนเองจากวิธีการจ่ายบอลเข้าไปของเขาและการวางบอลยาวที่เขาเล่นเขาเล่นบอลแบบที่นักเตะบางคนเล่นไม่ได้และนั่นก็คือสิ่งที่ผมชื่นชอบในตัวของเขาฐานะนักเตะตำนานแมนยูรายนี้ก็ได้กล่าวระบุทิ้งท้ายเอาไว้ อะไรยังไงอาการบาดเจ็บของอลิสซง เบ็คเกอร์ในเกมที่บุกชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ก่อนจะพักเบรกทีมชาติทำให้สร้างความกังวลใจให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลไม่ใช่น้อยเกมนั้นเควิน เคเรเฮอร์ไม่มีชื่อเนื่องจากว่าป่วยทำให้วินเตสรัฟ ยารอสนายทวารมือ 3 ได้โอกาสในการลงเฝ้าเสาเป็นตัวสำรองแทนอย่างไรก็ตามด้วยการที่เคเรเฮอร์นั้นหายสมบูรณ์แบบแล้วเขาน่าจะได้ลงตัวจริงแทนที่เกมที่หงแดงกำลังศึกหนักพบกับเชลซีช่วงวันอาทิตย์นี้นั่นว่ามันสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่น้อยกับการที่ไม่มีอลิสซง เบเกอร์โดยก่อนหน้าช่วงโปรแกรมหนักทั้งเชลซีและก็อาร์เซนอลอย่างไรก็ตามเคยมีช่วงที่นายด่านทีมชาติบราซิลไม่พร้อมจะช่วยต้นสังกัดและนี่คือสถิติทั้งตอนไม่มีและก็มีอลิสซง เบเกอร์ตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์ที่อาจจะช่วยให้แฟนบอลเบาใจลงไปได้ในนี้ไม่มากก็น้อยในครั้งนี้ เริ่มไปที่ทางด้านของฝั่งสถิติลิเวอร์พูลในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเมื่อมีอลิสซง เบเกอร์เรียกว่าสถิติเนี่ยไม่พลาดแม้แต่นาทีเดียวที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกโดยเก็บคลีนชีทได้มากถึง 21 นัดและก็เสียประตูเพียงแค่ 22 ประตูพร้อมคว้าถุงมือทองคำมาครองเขาฝากผลงานที่เรียกว่าดีมากเลยนะโดยเฉพาะการขึ้นโขกนะฮะไปทำประตูชัยสุดบ้าคลั่งในเกมพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนโดยเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 จนคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในด่านชาวบราซิลคว้าถุงมือทองคำเป็นครั้งที่ 2 ในฤดูกาล 2021 จากนั้นตัวเลขสถิติของเขาก็ยังคงดีตามมาตรฐานโดยสถิติในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะก็ทางด้านของเมื่ออลิสซง เบเกอร์ลงตัวจริงนั้นลงเล่นทั้งหมด 207 เกม ชนะ 138 ครั้ง เสมอ 42 แพ้ไป 27 ยิงประตู 437 เสียประตู 178 เก็บทั้งหมด 90 คลีนชีทและก็มีคะแนน 456 คะแนนในครั้งนี้ ส่วนสถิติเวลาที่ลิเวอร์พูลไม่มีทางด้านของอลิสซง เบเกอร์นะฮะงานนี้ก็จะมี 5 นาทีก่อนจะหมดครึ่งแรกในเกมเปิดฤดูกาลที่ 2 ของเขาอลิสซงเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเจอกับนอริชซิตี้ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2019 โดยที่ลิเวอร์พูลต้องหันไปพึ่งอาเดรียนซึ่งเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมได้เพียงแค่ 4 วันก่อนหน้านั้นโดยไม่เพียงแต่ยักษ์ใหญ่แห่งเมอร์ซี่ไซด์จะรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ช่วงที่อลิสซงต้องพัก 9 เกมในฤดูกาลนั้นเท่านั้นแต่พวกเขายังคงไม่ทำแต้มหล่นอีกด้วยนะฮะอันที่จริงแล้วหงแดงเพียงแพ้เพียงแค่ 2 จากทั้งหมด 28 เกมในลีกสูงสุดโดยที่ไม่มีอลิสซง เบเกอร์นับตั้งแต่ย้ายมาในช่วงปี 2018 โดยหนึ่งในนั้นก็คือการแพ้อาร์เซนอลวิลล่าไป 7-2 ช่วงเดือนตุลาคมปี 2020 อีกเกมคือแมตช์ที่ลิเวอร์พูลพ่ายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็น 1-0 ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ซึ่งถือเป็นชัยชนะนัดแรกของนกนางนวลที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่ช่วงปี 1982 ในครั้งนี้ ซึ่งสถิติในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ที่บอกมานั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ 28 เกมชนะทั้งหมด 21 เกมนะฮะ เสมอ 5 แพ้ไป 2 ยิงประตู 73 เสียประตู 35 คลีนชีท 8 แล้วก็มีทั้งหมด 68 แต้มในครั้งนี้ สรุปก็เลยถ้ามองดูเพลินๆนะครับผมงานนี้ลิเวอร์พูลกลับทำงานผลงานได้ดีกว่าเมื่อไม่มีอลิสซง เบเกอร์รวมไปถึงมีอัตราการชนะที่เหนือกว่าและก็มีคะแนนต่อเกมที่ดีกว่าในช่วงที่อลิสซงไม่ได้ลงสนามอย่างไรก็ตามชัยชนะเหล่านี้มีช่องโหว่มากเกินไปมากกว่าที่ลิเวอร์พูลจะเก็บคลีนชีทในลีกได้สูงสุดเพียงแค่ 8 นัดโดยที่ไม่มีอลิสซง เบเกอร์ขณะที่เสียประตูโดยเฉลี่ยสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนอกจากนี้พวกเขายังโชคดีพอเมื่อได้เผชิญหน้ากับทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นมากกว่า 1 ใน 3 ของการแข่งขันที่อลิสซงไม่ได้ลงสนามเรียกว่าบ่อยกว่า 2 เท่าเมื่อในด่านบราซิลอยู่ในทีมในครั้งนี้แต่ได้ก็ตามทีมของอาร์เน่ สล็อตไม่ได้โชคดีขนาดนั้นเพราะต้องเจอกับทีมที่แกร่งอย่างทางของเชลซีและก็อาร์เซนอลในลีกรวมไปถึงเกมแชมเปี้ยนลีกที่ดวลกับแอร์เบไลป์ซิกที่ยังไม่แพ้ใครในบุนเดสลีกาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยและข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังกันทุกๆครับ